แปดร้อย สามสิบเก้าบาท
ติดตั้งที่กันเม็ดข้าวดีดนะครับบริเวณคอทางเข้า นี่ครับ
นายกหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช้ เหล็ก ผมใช้เหล็กตัว C นะครับมาตัด พอดีสั่งเหล็กตัว C มาใช้มันเหลือ เนี่ย เหล็กตัว C ขนาดนี้ครับ แล้วก็เอามาตัด
คุณแม่บัวลีมุทเสน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม เดี๋ยว
คุณแม่เล็กนครนายกหนึ่งพันหกร้อยบาท
จะประมาณนี้นะครับ
คณะคุณทองจันทร์นวบุตร สองร้อย
แล้วก็ยึดใส่ รูน็อต สองตัว
ร้อยสิบห้า
ได้พอดีแล้วก็เจาะรู
คณะนครนายก
น็อตน็อตยึดแขนตัวนี้นะครับแล้วก็
เจ็ดร้อยบาท
ข้างในเป็นน็อตยึด โคมไฟ เนี่ย
ครับผมจะ
เดี๋ยวเรา
รายนามนะครับ
จะลองดูนะครับว่า มันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
รายนามรายจ่ายนะครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ เม็ดข้าวมันก็จะกระเด็นขึ้นไปข้างบนเยอะ
เก้าแสน
แต่เห็นพี่ๆบางคนก็
เก้าบาท
ใช้เป็นแผ่น
รายจ่ายทั้งหมด
แผ่นใสๆนะครับ ทำขึ้นมาข้างบนแบบนี้
นะครับยอด
ตอนนั้นก็ช่วยได้เยอะอยู่ผมดูแล้ว
แสนหนึ่งหมื่น
แต่รุ่นใหม่เห็นทำออกมา
หกสิบห้าบาท
ปีนี้นะครับปีล่าสุดเขาจะใส่ตรงนี้มาเลย เป็นเหล็ก คล้ายๆลักษณะนี้ ใส่ ป้องกันช่วงนี้
ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้อง
แต่ผม ลองทำแบบนี้ใส่ ก่อนที่เขาจะเอ่อก่อนที่จะได้ไปดูใน ของรุ่นใหม่ที่เขา ใส่มา ตอนแรกทำเป็นตัวยาว
ครับผมผมขอยุตินะครับเสียงไว้เพียงแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ครับตอนแรกใช้ ผมเอามาตีโค้งแบบนี้เลย นี่ยาว ยาวมาถึงนี่ มันก็จะสุด ระยะของ ชุดปากเกี่ยวพอดี แต่ลองเอาใส่แล้ว ก็ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้ นี่มันจะอยู่ช่วงนี้ มันจะขึ้นมาตรงนี้มาถึงตรงนี้ ฝั่งนู้นก็ไปชิด ด้านนู้นเลย ฝั่งนี้ก็มาชิด ตัวนี้ แต่ว่าผมขึ้นไปลองนั่งดู บริเวณที่นั่งคนขับเราจะมองลงมา มันจะบังช่วงเนี้ยช่องช่วงรูนี้นิดหนึ่ง ก็เลยถอดออก แล้วก็มาใส่ตัวนี้ดู ใส่แค่นี้ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนลงเกี่ยวหน้างาน โอเคครับขอบคุณมากครับ